มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พักอยู่ที่ถนนสวนผักครับอยู่แถวตลิ่งชันในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพนี่ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีเมนูเด็ดเมนูพิสดารครับมี2เมนูที่ขึ้นชื่อมากๆของที่นี่นะฮะนั่นคือก๋วยเตี๋ยวมะม่วงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวส้มตำมันจะเป็นยังไงแล้วลักษณะมันกินได้ไหมท้องจะเสียไหม เข้าไปดูข้างในดีกว่าตามมาเลยครับไป ร้านนี้มีแต่คนสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก๋วยเตี๋ยวส้มตำทั้งนั้นเลย อุ้ยตอนนี้ก็สั่งพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่มาทานที่นี่ชอบเมนูอะไรที่สุดครับ
ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงครับ
ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่ด้วยความที่เรายังไม่ได้ทานเลยครับพี่ช่วยอธิบายรสชาติหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
อร่อยครับไม่ต้องเติมเครื่องเลยครับ
เปรี้ยวเผ็ดหวานมันยังไง
เปรี้ยว อร่อยมากครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงนี่ใครสั่งใครสั่งก๋วยเตี๋ยวมะม่วงตัวเล็กใครสั่งหนูสั่งเหรอเดี๋ยวให้น้องเขาลองทานดูลองชิมดูก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงว้าวคลุกก่อนเป้าคลุกก่อนเป้าปกติปรุงไหมเวลาทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวธรรมดาปรุงไหม
สำหรับ ถ้าร้านที่อร่อยอยู่แล้วก็คือจะไม่ต้องปรุงเลยแต่ถ้าบางร้านก็อาจจะต้องเติมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แต่ที่นี่ไม่ต้องปรุง
อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่กลัวท้องเสียหรอกินแบบเนี้ยมันผิดๆแปลกๆนะมะม่วงผสมก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย
<laughs> ถ้ารสชาติอร่อยก็โอเคค่ะ
อ๋อ เห็นคนสั่งไปเยอะเนี่ยจะไม่สั่งเลยมันก็กระไรอยู่ฮะเดี๋ยวเราสั่งเลยดีกว่านะขอเรียกเด็กเสิร์ฟกันน้องครับน้อง พี่สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับคุณพี่
เอาก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยว ส้มตำเฮ้ยพี่ถามหน่อย เจ้าของร้านอยู่ป่ะ อยู่ไหม
อยู่ครับนี่แหละคือเจ้าของร้านหล่อบพิธีกรนี่ไม่เห็นเหรอ
เอานี่เจ้าของร้านเลยเนี่ยก็เรียกน้องอยู่ตั้งนานเอาเจ้าของร้านนั่งนั่งนั่งสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เป่งเลยเห็นไหม โอ้ ยผมพี่ตุ้มครับผม
เขาบอกว่าพี่เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเมนูพิสดาร
โอ้ย
มันมี2เมนูที่แบบเด็ดๆเลยที่ผมได้ยินคือก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
จ้า
งั้นผมถามเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก่อนแล้วกัน
จ้า
เมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
จ้า
หมายความว่ายังไงพี่
เอ้ยก็ใช้เส้นแมงม่วงนะจ้า
มะม่วงเนี่ยเหรอฮะ
จ้า
มะม่วงอะไรมะม่วงดิบมะม่วงมันมะม่วงสุกมะม่วงแก้ว
โอ้โห มะม่วงดิบสิ
ดิบๆเปรี้ยวๆเนี่ยเหร้อ
โอ ยแน่นอนจ้า
แล้วใส่มาอย่างนี้เนี่ยพี่ รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะออกมาเด็ดๆเหมือนเรากินยำมะม่วงแล้วผสมกับก๋วยเตี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องไปสั่งยำมะม่วงที่ไหนที่ไหนเนี่ยมันจะไม่มันก็จะไม่มีเครื่องไม่มีอะไรที่นี่ 2 in 1
ในที่ทูอินวันเลย
แยก
กินแล้วท้องเสียไหม
แน่นอนโอ้ย
เฮ้ยไม่เสีย
ไม่เสียจ้า
กินแล้วกินได้สบาย
โอ้สบาย
เมนูนี้เด็ดยังไม่พอ
จ้ายังไม่พอโอ้โหย
มีเมนูอื่นอีก ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
จ้าที่ไม่
รสชาติเป็นอย่างไร
ปาโถกินแล้วเหมือนส้มตำเลยล่ะ
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนแน่นอนส่วนเรื่องราคาเป็นก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเนี่ย40 บาทครับก๋วยเตี๋ยวส้มตำ30 15
เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ
จ้า
เมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำมาดูวิธีการทำกันดีกว่าเมนูแรกเลยนะพี่
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงมีมะม่วงแล้วมีอะไรอีกครับ
มีเส้นหมี่
เส้นหมี่
ถูกต้อง
เอาไปลวกก่อนเอาไปลวก
แน่นอนไม่ลวกแล้วจะทำยังไงล่ะจ๊ะ
ทำไมถึงต้องเป็นเส้นหมี่ใช้เส้นอื่นได้ไหมครับมันถ้าเป็นบะหมี่เนี่ยมันจะไม่เข้ากันใช่ไหม
พี่ไม่ชอบพี่ชอบข้าว
อ๋อจะเป็นอย่างนี้อย่างเดียว
มันจะเข้ากันได้ดี
มันรสชาติมันจะเข้ากันได้ดี
มันจะนุ่มเหมือนแบบเป็นปุยนุ่นมัน
อ๋อมันจะเข้ากันกับมะม่วง
อย่าให้เล่าถูกต้องแล้ว
อ่ะโอเคได้
จบเลยลวกเลยต้องทำเส้นให้มันกระจัดกระจายหยิบเส้นนี่
มาพี่
ให้เข้าเรื่องเครื่องราวไปเลย
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาใส่หมดเลย
ใช่แล้วก็มีหมูอะไรทำหน่อยดิ
หมูเด้ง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 
ปลาทะเลแท้เนี่ยแล้วก็มีตับหมู เนื้อหมูมีหมูสับ
ต่อไปเครื่องปรุงนะครับ
เครื่องปรุงมีน้ำตาลทรายข้าวโรยถั่วคั่วเองนะจ๊ะพริกนี้ป่นเองลองดูไหมเอาสักคำไหม
เกรงใจ
มีน้ำคลองด้วย
น้ำปลา
น้ำปลาอันนี้มะนาวแท้ๆเลยอย่าลืม นางพญาเห็ดข้าว นี่นางพญาเห็ดข้าว
เสร็จแล้วครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเรียบร้อยเมนูต่อไปครับก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่ วัตถุดิบอย่างแรกคือส้มตำเป็นเส้นมะละกอ
ปลา ทุย ไม่ใช่เส้นมะละกอกับแครอทจ้า
กับแครอทผสมกันต้องเอาไปลวกไหมครับ
จ้า โอ้ยไม่ต้องลวก
ไม่ต้องลวกเหรอ
ส้มตำบ้านใครแล้วเอาเส้นไปลวก
ตำไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องตำด้วยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าใช้เส้นหมี่เหมือนเดิม
ต่อไปเป็นลูกชิ้นเหมือนเดิม
ได้ครับ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
ด้วย
ด้วย
ครับ
ใช่หมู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 เด้ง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 
หมูด้วย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเออ เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วทำไมคนถึงกินแล้วอร่อย รอนานไงอ๋อนี่แสดงว่าพวกนี้เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงเลย
ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เหมือนเดิม มีสูตรมีสูตรโลย
สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของร้านนี้เลยนะ
คิดเองทำเองอร่อยคนเดียว
เป็นสูตรของร้านเรือนแพนะ
ถูกต้องจ้าแล้วก็นี้
มะนาว
อันนี้ ต้องให้เยอะหน่อยนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับพี่ตุ้ม
ยัง
ยังไม่เสร็จ
ยัง
เหลืออะไรอ่ะ
โอ้โหเหลือถั่ว
อ๋อถั่วงี้ใช่ไหมครับ
นี่
อ๋อถั่วฝักยาว
ใช่ลืมไม่ได้เลย
ถั่วฝักยาว
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
อ้าวเมียพระรามอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มานางสีดาไง
โอ้โหได้แล้วครับคุณผู้ชม2เมนู กินอย่างนี้เลยนะฮะ
ใส่ โน้ยโน
มีสูตรไหมในการกิน
มีสิ
ยังไง
ต้องเอาไปคลุกเขาคลุกเขาอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ครับ
อันนี้คือโค้ก
ครับ
คนกินต้องไปตำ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 กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กว่าไง
เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะนี่คือก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำ 2เมนูพร้อมเสิร์ฟแล้วมาแล้วนี่2เมนูครับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำนี่
จ้า จ้า จ้า
ไม่มีอะไรมากครับพิธีการไม่ต้องเยอะกินอย่างเดียวมาถึงเวลากินเดี๋ยวชิมก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก่อนขั้นแรกต้องคลุกครับ นี่คลุกให้เนื้อเขาเรียกว่าให้มันเข้าเนื้อก่อน อ่ะนี่ พร้อม ทานแล้วนะครับ มะม่วงที่เขาใช้เนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็ รสชาติมันจะไม่เปรี้ยวมากครับมันจะกลมกลมมันจะกลมกล่อมเพราะว่าพอไปโดนกับมะนาวกับน้ำปลากับเครื่องปรุงแล้วก็พวกหมูพวกอะไรเนี่ยมันจะพอดีมากเมนูต่อไปก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับ กติกาง่ายมากต้องคลุกก่อนเอาให้มันแต่ว่าคลุกแบบนี้ไม่เหมือนคลุกกับก๋วยเตี๋ยวมะม่วงนะครับในนี้ต้องแบบคลุกแล้วก็ตำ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 มีการตำบดๆนิดนึงฮะ ให้มันได้เลิกได้ยามนิดนึง สีเหมือนกับส้มตำจริงอ่ะ 1 2 3เปรี้ยวครับใครที่ชอบทานเปรี้ยวเนี่ย หรือว่าทานรสจัดเนี่ยโอเคเลยส้มตำนี่จะโอเคมากคุณผู้ชมพอมาสั่งมาทานใช่ไหมอย่าเพิ่งกินเลย ให้มันเข้าเส้นนิดนึงน้ำมันเข้าแล้วเนี่ยมันเวลากินแล้วมันจะอร่อย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพเนี่ยนะไม่ได้มีความพิสดารแค่เรื่องของเมนูเจ้าของร้านที่เราคุยไปเนี่ยนะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันเขามีวิธีการรับแขกการรับเมนูการพูดคุยลูกค้าแต่อยากจะบอกว่ารับลูกค้าแล้วเรียกเสียงฮาได้ทุกคนเลย
ครับพี่สวัสดีครับพี่วันนี้รับอะไรดีสวัสดีครับร้านผมโคตรก๋วยเตี๋ยวนะพี่อย่าลืมนะมีตั้งแต่หมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นต้มเลือดหมูมีพัดพระถังตำจังกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศพี่กินพระถังตำจังพี่อายุยืนหมื่นปี
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะนาวพิเศษ
ได้ครับแต่พี่ไม่รู้ใจน้องว่ากินเส้นอะไร
ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่มีแต่เมนูน่าทึ่งทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ครับก็มาได้เลยที่ร้านเรือนแพก๋วยเตี๋ยวครับเขาเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับหยุดนะครับรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับใครที่มาทานร้านนี้วันนี้สำหรับ Made in Thailand ใครที่ชมเนี่ยนะครับ
จ้า
5ผู้โชคดีเท่านั้นเรามีคำถามมาถามคุณผู้ชมคำถามนั้นถามว่า
มีเมนูแปลก
ครับ
อะไรบ้างที่ร้านพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ
ที่ร้านพี่ นี่อะไรมะม่วงส้มตำส้มตำมะม่วงเนี่ย
แน่ อย่าไปบอกพี่อุบปากว่าเดี๋ยวไปจีไป
จำไม่ได้ โอ้ โหตั้ง5รางวัลเลยนะรางวัลละ500
จ๋า
บาท
ได้แน่นอน
5สายแรกที่โทรเข้ามาถูกต้องในรายการของพวกเราครับมาทานที่นี่
ไม่ใช่บัตรกำนันบัตรผู้ใหญ่
บัตรผู้ใหญ่ก็ได้ ไปแล้วดีกว่าลาแล้วล่ะพี่ขอบคุณมากครับพี่ต้มขอบคุณครับขอให้รวยๆครับแม่
ไป จ้าสวัสดีจ้า สวัสดี ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ Made in Thailand
Made in Thailand